รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ บอกเก้า เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย เชนไดร้ท์หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะกลับมาเจอกันกับห้าโมงกับอีกสิบสาม สิบสี่นาทีแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบ ห้าโมงกับอีกสิบสี่นาที
ครับ เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับ
เป็นวันแรกวันจันทร์ของสัปดาห์
ใช่ครับ
ได้ข่าวจะเล่นละครใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
ทางช่องห้าฮะ
ดีฮะจะสมัครรับสมัครพิธีกรใหม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่ครับไม่รับครับ ผมยังพอจัดหาเวลามาได้ครับ
ทีมงานตกใจมาก เอาเวลาที่ไหนไปรับละครเล่นละครเรื่องอะไร
<laughs> เรื่องอีสาครับ ก็จะเป็นละครพีเรียด
ใครเป็นนางเอก
คุณนุ่นวรนุชครับ
คุณนุ่นวรนุชสรุปพิธีกรยังจะเป็นอยู่ไหม
อ่า ยังเป็นอยู่ครับ
ยังเป็นนะฮะ
ยังเป็นอยู่ครับ
แม่อย่ามาเบียดคิวพิธีกรนะฮะพร้อมจะหาใหม่ตลอด
<laughs> ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องหาใหม่ครับ
นะโอเคสรุปวันที่เปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วอีสา
เปิดกล้องเรียบร้อยครับบวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องด้วย
มีคุณนกสินใจกับ
มีคุณนกสินใจด้วย มีคุณนุ่นวรนุช มีคุณป้องนวัดแล้วก็นักแสดงอีกหลายท่านมากหน้าหลายตาเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าแน่นอนครับติดต่อสื่อสารพูดคุยกับรายการของเราที่สี่ตองหนึ่งหกเก้าเก้า
ครับ ครับ
เฟซบุ๊กอะไร
ครับผม Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช บอกเก้าเล่าสิบนะครับผม รวมถึง Instagram ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเราขอเริ่มข่าววันนี้เป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆในประเทศจีนเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อสำนักข่าวซินหวาเนี่ยฮะรายงานว่ามีผู้โพสต์ข่าวในสื่อออนไลน์ของจีน
ครับ ครับ
นะครับไวบูไหมฮะ
ไวโบครับ
ไวโบ
ไวโบ
ไวโบเขาออกไปว่าไวโบ
ไวโบ
ไวโบนะฮะระบุแอร์โฮสเตสสาววัยยี่สิบสามปีนะฮะ
ครับ ครับ
ถูกไฟช็อตเสียชีวิตที่ขณะกำลังคุยโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้าเนี่ย
ที่กำลังชาร์จแบตอยู่
คุณคิดดูสิฮะว่าคนเราเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะตายง่ายเกินหรือเปล่า
แต่ปกติเราก็ทำกันนะจริงๆมันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่ามันไม่ควรทำแค่นั้นเอง
ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เมื่อแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาเมื่อมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมา
ครับ
ไอโฟน ห้า เป็นโทรศัพท์ที่แบตหมดเร็วที่สุด
ใช่ ไม่แต่จริงๆ แล้วผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องของการการใช้โทรศัพท์เยอะขึ้น เพราะว่ามีโปรแกรมโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้น
อืม
ทำให้ต้องชาร์จบ่อยขึ้น
ท่านผู้ชมฮะวันนี้
ครับ
เอ ไอ อ่ะแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
แอร์โฮสเตสคนนี้ก็พูดคุยโทรศัพท์เนี่ยในขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่
ครับ ครับ
ตัวพี่เองเนี่ยเคย
ครับ
ชาร์จไปตุ้ม
เคยเหรอ
มันระเบิดระเบิดเลย
คุณเคย คามือเลยเหรอครับ
คามือเลย
แล้วมือเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นคือมันก็คือตุ๊บคือมัน
แล้ว อ๋อมันก็แค่มันก็อยู่ข้างในแต่มันไม่ได้ระเบิดออกมา
วงจรลัดน่ะ เพราะฉะนั้น แต่อันนี้เท่าที่ตัวเองโดนกับตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไรคุณรู้ไหม
ครับ ครับ
สายปลอม
อ๋อ
เราจะไปประหยัดไงเข้าใจไหมฮะถ้าสายของจริงเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็จะประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท
ใช่
สายของปลอมมันตกอยู่ที่เส้นละร้อยสองร้อย
ใช่ถูกกว่าแต่ว่า
แต่ก็พร้อมตายตลอดเวลา
ขนาดของสายไฟขนาดของสายไฟข้างในนะครับมันก็จะต่างกัน
ท่านผู้ชมฮะขณะที่แอร์คนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่เนี่ยนะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นร้อนครับทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อ่ะเป็นความปลอดภัย ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วที่โทรศัพท์ส่วนใหญ่ก็แค่มือชาเท่านั้นน่ะเหมือนไฟฟ้าช็อตเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็แค่มือชาเท่านั้นน่ะ
ครับ
ไม่น่าจะรั่วมาถึงฝาครอบโทรศัพท์ได้นะ
อืม
ทางด้านบริษัท Apple ในประเทศจีนครับก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่ะ
และก็จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด
เอาเป็นว่าขอแสดงความเสียใจด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะข่าวต่อไปนะครับผมตอนนี้นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะครับตอนนี้ก็คืออย่าทำเลยดีกว่านะครับพยายามเล่นให้น้อยลงแล้วกันอ่ะ
อืม แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยอืม อ่ะอีกหนึ่งงานดีๆที่วันนี้ต้องมาบอกกอกกันหน่อยนะฮะ
ข่าวต่อไปครับผม วันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับร่วมมือกันนะครับที่จะรณรงค์ให้วันเข้าพรรษาเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติด้วยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับโดยมีรัฐมนตรีนะครับช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายสรวงศ์เทียนทองนะครับเป็นประธานในงาน
อืม
แล้วก็มีหน่วยงานราชการต่างๆที่เช่นผู้แทนจาก ยี่สิบ กระทรวงนะครับแล้วก็ตัวแทนจากเหล่าทัพรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ แล้วก็สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับมาร่วมกันนะครับ
สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ในการลงนามครั้งนี้ด้วย
มีผู้แทนจากศาสนามาห้าศาสนาด้วย
อ่ะ ใช่ครับผมนะครับซึ่ง
นะครับ
ปีนี้นะครับวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับจะตรงกับวันเข้าพรรษาในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์
คือยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยมันตรงกับวัน
ใช่
วันแรกของการเข้าพรรษา
ใช่ครับ
วันจันทร์วันศุกร์นี้
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้หยุดยาวนะฮะ
ใช่
วันศุกร์ไม่ได้หยุด
ครับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วันรวด
ครับ
นะมีอาสาฬหะแล้วก็เข้าพรรษา
ใช่
ไปไหน
ก็คงจะอยู่กรุงเทพทำงานครับ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่งานบุญอีกสักงานเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะกองทัพเรือนำโดยพลเรือเอกณรงค์
ครับ ครับ ครับ
พิพัฒนาสายนะครับรองผู้บัญชาการทหารเรือนะฮะร่วมกับสภากาชาดไทยครับจัดแถลงข่าวกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่สี่สิบครับ
ครับ ครับผม
จะจัดขึ้นในวันที่สิบแปดแล้วก็สิบเก้ากรกฎาคมนี้
ครับ
มีศิลปินรับเชิญมากมายเช่นเรือตรีสันติรุ่นพี่
ครับมี มี อ่าเรือตรีสันติรุ่นเพนะครับแล้ว
เจ้านายคุณนี่
เจ้านายผลด้วยนะครับคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนะครับรวมถึง
อ๋อคุณ
คุณกันนภัทรด้วยนะฮะคุณกันเดอะสตาร์
คุณบอย คุณบอยจะเป็นศิลปินด้วย
เอาแน่นอนครับ
พี่บอยเขาร้องเพลงเพราะ
เขาร้องเพลงเพราะนะครับมีคอนเสิร์ตคุณบอยยี่สิบปีที่ผ่านมาคุณได้ดูหรือเปล่า
ถูกต้อง คุณบอยสกลเกียรติวีรวรรณนะฮะน้องกันเดอะสตาร์ศิลปินท่านอื่นอีกมากมายครับร่วมขับร้องในการแสดงครั้งนี้ร่วมกับวงดุริยางค์ราชนาวีณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับ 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 ครับ
รายได้ทั้งหมดนะฮะจะนำสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยฮะ
ครับ
ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
ครับ
และร่วมสมทบทุนได้ที่บัญชีออมทรัพย์ครับธนาคารทหารไทย
ครับ
สาขากองบัญชาการกองทัพเรือชื่อบัญชีนะฮะ
ครับ
กาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่สี่สิบหมายเลขบัญชีขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับหมายเลขบัญชีขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผม
มามองไม่เห็นจริงๆนะฮะขอโทษนะครับ
ครับ อ่ะครับ
หมายเลขบัญชีขึ้นได้แล้วอ้าววันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นพิธีกรชื่อดังท่านหนึ่งนะครับเจ้าของพ็อกเก็ตบุ๊กที่มากไปด้วยความสามารถเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
ครับ ครับ เป็นพิธีกรที่ผมเห็นตั้งแต่เด็กๆนะ
จริงๆ
ติดตามผลงานตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เป็นพิธีกรหญิงคนแรกๆเลยนะฮะถ้าสมมติจะพูดถึงรายการท่องเที่ยวต้องคิดถึงผู้หญิงคนนี้
ครับ ใช่แล้วครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเธอไปตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรค เอส แอล อี หรือที่รู้จักกันง่ายๆคือโรคพุ่มพวง
นี่ โรคแพ้ภูมิตัวเอง
แรกแพ้ภูมิตัวเอง
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเปิดใจกับเราเดี๋ยวพักกันสักครู่จะกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ครับ ช่วงนะครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
แรงบันดาลใจของผมเกิดจากความรัก ความรักทำให้ชีวิตเบิกบาน แล้วก็มีปาฏิหาริย์ มีความหวังมีกำลังใจ สำหรับผมแล้วเนี่ย ขอปกป้องความรักและคนที่ผมรักอย่างดีที่สุดครับ
เชนไดร้ท์ ปกป้องคนที่คุณรัก
ทับขวัญรีสอร์ทแอนด์สปา เชิญคุณสัมผัสเสน่ห์ของบ้านไทยโบราณ บริการห้องพัก ห้องจัดเลี้ยง สปาแบบไทยแท้ และอาหารเพื่อสุขภาพตำรับทับขวัญ ทับขวัญรีสอร์ทแอนด์สปา The Authentic Thai Living
นี่แหละแฟชั่นสไตล์เจนนี่ ต้องทุกจุด ทุกรายละเอียด โดยเฉพาะไฟหน้าตาเพชรของฟีโน่นี่ไง ฟีโน่หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น All New Fino All New Feeling
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สอง สนับสนุนโดย ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
ท่านผู้ชมฮะจริงๆแล้วถ้าพิธีกรที่พาท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยยี่สิบแปดปีที่เขาอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นรุ่นแรกๆของพิธีกรนะฮะล่าสุดเขาไปตรวจเจอโรคที่เป็นโรค
ครับ
เอส แอล อี หรือที่เรารู้จักกันเองเนี่ยคือโรคคุณพุ่มพวงคือโรคแพ้ภูมิตัวเองภูมิคุ้มกันตัวเอง
ใช่ ครับ
ขอต้อนรับคุณ Eing Eing Siddhini Kittisiddho นะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฮะ ที่จริงตอนนี้พี่อิงหายหน้าหายตาไปจากจอ
ไม่หาย
เมื่อปีที่แล้วยังยังมีรายการอยู่กับช่องเก้า
อืม
มีค่ะ
แล้วทุกวันนี้
ก็เดี๋ยวก็มีจะมีอะไรใหม่ๆมาอีกเร็วๆนี้
คืออยู่เบื้องหน้าน้อยลง
ก็ไม่น้อยนะ ก็รายการก็มีเยอะ
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ฮะ
วันเสาร์ก็มีมวยและอาทิตย์มีกอล์ฟ
ครับ ครับ
รายการท่องเที่ยวก็อยู่ช่องห้า
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะนอกนั้นก็เป็นสกู๊ปเก่าดูแลพวกผู้ใหญ่
ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างออกถี่เหมือนกัน
คือทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกติ
ปกติค่ะ
อืม
ทราบมาว่าเพิ่งไปตรวจเจอ
ตุลาที่ผ่านมาเพราะว่าไปเรียนที่วิทยาลัยการทัพบก
โรค อืม
ไปเรียนเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าตาเนี่ยเป็นสีแดงตลอด แล้วก็น้ำตาไหล
อืม
อืม
ไปไหนก็ต้องใส่แว่นดำเพราะว่าโดนแสงนี้ไม่ได้เลย
อืม
เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันผิดปกติแล้วนะ
อืม
ก็ไปหาหมอตั้งสี่ห้าโรงพยาบาลก็ตรวจไม่เจอจนกระทั่งมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม
ตรวจเลือดครั้งแรกก็ไม่เจอ
อาการเริ่มต้น
นอนปั๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาหน้าจะบวมตาจะบวมหน้าจะเป็น moon face มากเลยบวมฉึ่งมือกำไม่ได้มือเนี่ย
เพราะ
คืออ๋อมันเหมือนบวมน้ำใช่ไหมฮะ
เออมันเหมือนบวมน้ำค่ะแล้วก็ชาสังเกตสังเกตเลยป้าชาปลายมือก่อน
ครับ ครับ
อืม
แรกๆพอชาปลายมือเสร็จปั๊บมือมันก็จะแบบกำไม่ได้ได้แค่เนี้ย
อืม
ครับ
เท้าก็เหมือนกัน
อืม
จะมีความรู้สึกว่า
คืออยู่มือจะบวม
อ๋อ
อ่าชาชาโดยไม่มีสาเหตุคิดว่านอนทับแขนตัวเอง
แล้ว คุณหมอบอกว่าสาเหตุจากการที่เป็นโรค เอส แอล อี นี่เกิดจากอะไรครับ
จริงๆแล้วหมอบอกว่าหนึ่งพักผ่อนน้อย
อืม
ที่เป็นคนที่บอกก่อนเนี่ยใช้ชีวิตนี่คุ้มมาก
ครับ
คืออยากจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหรือตีสามแต่เช้าจะต้องตื่นตีห้าหกโมงขึ้นเครื่อง
โอ้
โอ้ย
ก็ขึ้นเลยไปเลย
คือเมื่อก่อนทำรายการท่องเที่ยว
แล้วไปนอนเอาในเครื่อง มันก็ยังทำอยู่ตอนนี้
หมายถึงเมื่อก่อนนี้
อืม
จะเป็นแบบนั้นคือยี่สิบกว่าปีตลอด
จะเป็นอย่างนั้นคือใช้ร่างกายเปลือง
คือมันสะสมมา
คุ้ม คุ้มใช้ร่างกายคุ้มมากก็คืออดหลับอดนอนแต่โชคดีคือตัวเองเป็นคนไม่กินเหล้าไงคะ
ใช่ไหมฮะ อืมครับ ครับ
มีช่วงเอ่อตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าโอเคตอนนั้นเนี่ยใช้ชีวิตแบบแย่มากๆคือพูดง่ายๆไม่รักษาสุขภาพ
อืม
คือกิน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 
คือไม่รักษาสุขภาพของคุณคือ
กินอย่างเดียวที่แบบว่ากินคือเห็นอะไรก็กินทุกอย่างเลย
อืม
กินคือทำลายโฉมพิสูจน์รักแท้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็คือน้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ไปผ่าใส่บอลลูนในตัวเองน้ำหนักก็หายไปยี่สิบโลแต่พอผ่าเสร็จดันมาเป็น เอส แอล อี น้ำหนักก็ขึ้นขึ้นมาอีก
อืม
เพราะว่ากินเพนิซิลลินวันละสิบสองเม็ด
ฮะ
สิบสองเม็ดต่อวัน
มันจะมีเอฟเฟกต์กับยังไงสิบสิบสองเม็ด
บวมมันจะบวมขึ้น
คือมันจะบวม
บวมขึ้น
เขาบอกเวลามือบวมขาบวมนี่มันทรมานเหลือเกินคือเดี๋ยวว่าแต่กำ
อ๋อ
มันกดมันกดแล้วมันจะบุ๋มอย่างเงี้ยนี่ไงจะเป็นอย่างเงี้ยบุ๋มอย่างเงี้ยคืออาการบวมน้ำ
มือเลย
อ๋อคือบุ๋มแล้วมันจะเนื้อมันจะขึ้นมาช้า
มันเป็นจ้ำเป็นจ้ำเห็นไหมคะอย่างเงี้ยนี่คืออาการบวมน้ำ
อ๋อครับ ครับ
อืม
อืม
แล้วแล้วจะต้องมีอาการรักษายังไงครับหมายถึงว่า
ก็ คุณหมอให้เจาะเลือดทุกๆเดือน
ครับ
อืม
เจาะเลือดเสร็จก็ให้ยากิน
ครับ
ทานวิตามินบำรุงเนี่ยมื้อหนึ่งก็เกือบสิบกว่าเม็ดนะคะ
ครับ
อืม
รวมยาด้วยก็เกือบ เยอะเกือบยี่สิบเม็ด
คือสาเหตุหลักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรียนถามตรงๆหรือมันมาจากแค่ใช้ร่างกายเปลือง
คุณหมอบอกว่าเราเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าทุกวันนี้กินอาหารตัดต่อพันธุกรรมเยอะมาก
อ๋อพวก
อาทิเช่นอะไรคือ
จี เอ็มโอ
อ่ะ
อะไรอะไรคืออาหารตัดต่อพันธุกรรมฮะ
อ่ะ เอาง่ายๆไก่ คุณหมอบอกห้ามกินไก่เลย
เพราะ
ไก่นี่ฉีดฮอร์โมนเยอะมาก
ฮอร์โมนเยอะ
อ๋อเหรอ
พอกินพอ
growth hormone เนี่ยฮะให้ไก่โตเร็ว
ให้ไก่โตเร็วไก่สี่สิบห้าวันเชือด
ครับ อืม
เรากินก็คือกินสะสมฮอร์โมนเข้าไปด้วยพอเรากินฮอร์โมนเข้าไปเยอะปั๊บเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันจะเกิดการต่อต้านภายใน
ครับ
ปลาเหมือนกันไอ้ที่กินปลาเมี่ยงปลาเผาอะ
อืม ครับ
ปลาเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงด้วยกันเนี่ยมันจะมีตัวผู้ตัวเมียผสมกัน
เออ
ครับ
แล้วมันก็จะโตไม่เยอะไม่โตช้าตัวไม่โตเพราะมันผสมพันธุ์กันเองข้างในใช่ไหมเขาก็เลยโปรยให้มันกินฮอร์โมนเข้าไปมันจะเป็นเพศเดียวกันหมด
อ๋อ
อ๋อนี่คนที่กำลังคิดว่าการ
อ๋อ
อ่ะ
กินปลาปลาเนื้อขาวๆเนี่ยมันจะ
เออ
ค่ะ
มีประโยชน์คุณกำลังจะ
ทำให้สุขภาพ
ปลาที่
บอกว่านี่
ดี
ปลาที่เราเลี้ยงในกระชังที่ย่างปลาเมี่ยงปลาเผานั่นแหละตัวดีเลยเพราะว่าฮอร์โมนมันมันตัว
อ๋อเหรอ
อันนี้คือคุณเจอกับตัว
คือตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหมอเขาก็ assume มาว่าหนึ่งผักที่ล้างพวกผักที่กินอาหารเวียดนามผักล้างมามีสารตกค้างบ้างหรือว่าไม่มีของแบบซึ่งไม่สะอาดติดอยู่ในผักก็คือตอนนี้อยากถามพี่นะพี่เลือกกินปลาจะเป็นปลาทะเลไม่กินก็กลัวแบบยังไงอะปลาน้ำจืดที่ปิ้งปิ้งย่างๆอย่างเมี่ยงปลาเผาเนี่ยไม่กินเลยเพราะว่าปลาพวกนี้เนี่ยพอเขาโยนสารเข้าไปเพื่อเร่งให้มันโตปั๊บ
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อันนั้นคือสาเหตุที่คุณคิดว่ามัน
มันจะเปลี่ยนเพศ
อืม
เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อาการหนักสุดของคุณถึงขนาดไหน
อ่า
ของพี่เหรอน้ำตาไหลแบบตลอดเวลาแล้วก็มือขยับไม่ได้ของพี่เนี่ยคือเขาเรียก เอส แอล อี ขึ้นตาแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยลงกระดูกก็คือจะเดินไม่ได้ก็มือเท้าจะรีบเดินไม่ได้เลยตาบอด
อืม
อันนี้ขึ้นตา
อ๋อ
ก็กลัวอย่างเดียวคือตาบอด
มันมีโอกาสที่จะตาบอด
ครับ
แต่ถ้าบางคนลงกระดูกมันก็จะเดิน
ค่ะคุณหมอต้องตรวจ เดินไม่ได
เดินไม่ได้โอ้
้แล้วก็ตายในที่สุด
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการของพี่อิงอิงต่อในเบรกหน้า
โอ้โห แล้วทุกคนสามารถเป็นไปได้หมด
ทุกคนตอนนี้เป็นได้หมดเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นกันละ
คุณไปศึกษามาแล้ว
หมอบอกหมอบอกพี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาท่านผู้ชมฮะ
อ้าวครับ
คนที่จะมีอาการเสี่ยงที่จะเป็นโรค เอส แอล อี เนี่ย
ครับ
เขาบอกทุกคนเป็นได้หมดโดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่ค่ะผู้หญิงเป็นเยอะสุด
ผู้หญิงจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย
ใช่
โอกระเทยรอดนะฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะเดี๋ยวกลับมาฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
เวเทยก็ไม่แน่กระเทย กระเทยก็ไม่แน่
โอเคครับช่วงหน้าครับ
จริงๆ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ที่ซูกิชิ หมูหมักซอสเกาหลีเข้มข้น ให้เนื้อหมูพองฟู นุ่มนาน ปิ้งย่างสนุกสไตล์เกาหลีต้อง
สุกิชิ
เปิดประสบการณ์ใหม่จากดอนเมืองให้คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชีย
เนื้อสไลด์จากโกเบ
เนื้อจระเข้จากแอฟริกา
นี่น้ำจิ้มสุกี้
จากไหน
จากปากซอย
สุกี้อยู่ที่น้ำจิ้มแค่เห็นพันท้ายอร่อยเหาะขายดีอันดับหนึ่งของไทยน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย
เพื่อสร้างมหานครแห่งความสุขตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและเตรียมความพร้อมในการรับมือฤดูฝนนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินแผนงานและโครงการต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเต็มที่โดยการขุดลอกคูคลองเพื่อเปิดทางน้ำไหลลอกท่อระบายน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงน้ำท่วมนอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นการก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์เพิ่มเติมหกแห่งและการก่อสร้างคลองด่วนระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ
โครงการมีแผนอยู่แล้วหรือได้เริ่มดำเนินการแล้วก็โครงการที่จะก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์เพิ่มเติมอีกหกอุโมงค์แล้วก็โครงการที่จะสามารถใช้ระบบคูคลองที่มีอยู่เนี่ยนะครับสามารถระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับเรามีโครงการ คลองด่วนอยู่สี่โครงการด้วยกันนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เดินหน้าต่อไป
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี
กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบเมื่อกี้เราติดค้างกันไว้ว่ายังไงอะ
ครับ อ่ะ เมื่อกี้อยากถามถึงเรื่องของกลุ่มเสี่ยงที่ที่จะสามารถเป็นโรคนี้ได้ต้องเป็นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบกว่าขวบก็เริ่มเป็นแล้วค่ะ
สิบกว่าขวบ
ฮะ
ค่ะเด็กบางคนหกเจ็ดขวบก็ตรวจเจอแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่อิงอิงบอกว่าผู้หญิงจะมีสิทธิ์เป็นมากกว่าผู้ชาย
อ่าผู้หญิงก็เป็นเยอะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
คือพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฮอร์โมนด้วยมั้ง พวกที่เรียกว่าเรียฮอร์โมนเหมือนภูมิคุ้มกันบกพร่องอ่ะ
ครับ
อย่างคือถ้าไปตรวจเช็คเลือดอย่างเงี้ยพี่ตรวจเช็คอย่างเงี้ยก็จะเจอว่าโอเคเม็ดเลือดขาวพี่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กินเม็ดเลือดแดงเพราะเห็นเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นอาหาร
อ่ะ
อ่ะ
เม็ดเลือดขาวของเราเองเนี่ยมากินเม็ดเลือดแดง
กินเม็ดเลือดแดงเรา
อย่างนี้อาการมันก็คล้ายกับมะเร็ง
อืมมันไม่เหมือนกันมันอาอาจจะใกล้ๆเคียงแต่ทางแก้คุณหมอก็แนะนำนะคะว่าออกกำลังกายวันละสิบห้านาทีดูซิว่าร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ได้ไหม
มะเร็งไม่ใช่ครับลูคีเมียถูกไหมฮะ ครับ
คืออย่าง
อ๋อ
โอ้โหฟังแล้วเศร้าสิบแปด
อ๋อ
เศร้าอะไร
สิบเก้าก็เป็นได้
ไม่เศร้าทุก
เคยเคยอาการหนักสุดๆถึงขนาดไหน
เออนั่นน่ะสิครับ
เดินไม่ได้
ฮะ
นอน
เดินไม่ได้เพราะอะไรน้ำมันเต็ม
นอน มันมันมันลุกขยับไม่ได้มันปวดมันเจ็บพี่ก็เข้าใจคิดว่ามือมันชาก็เลยเข้าตู้อบแต่ก็แปลกพอเข้าตู้อบปั๊บดีขึ้นขยับได้เออแปลกไหมพอโดนความร้อน
ดีขึ้น ตู้ตู้
คือตู้อบธรรมดา
โดนอะไรดีขึ้น
อบหมายถึงว่าตู้ซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับ
อบซาวน่าค่ะแล้วดีขึ้นขยับได้
ครับ
ก็โอเคยังโอเคยังเรียกว่า ขยับตัวได้ก็ยังดีใจ
อา อาการหนักสุดของโรคนี้ที่ที่จะเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เดินไม่ได้ตาบอด
อ๋อเดินไม่ได้ตาบอดคือนี่คือขึ้นตาใช่ไหมครับ
ตาบอดตาย ใช่ค่ะตาย
ถ้าสมมติตรวจไม่ทัน
อ๋อแล้วก็
ก็คือตาบอด
ตาบอดเพราะว่าตอนนี้พี่หาหมอสองโรคคือคุณหมอไพจิตรเนี่ยดูในส่วนของเลือดเม็ดเลือดแต่คุณหมอนิชลาคือดูตรวจตา
ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนทุกวันนี้มันมีอาการแปลกๆอาการ
ครับ
ไปหาหมอก่อนเลย
แปลกๆอาการแปลกๆของคุณที่ประชาชนทั่วไปน่าจะระวังที่สุดคือ
หน้าบวมตัวบวม
อืม
บวมไม่มีสาเหตุ
หน้าบวมตัวบวม
ตัวบวมไม่มีสาเหตุ
หมายถึงมือดูเราเรา
ครับ
หน้า
สังเกตที่
หน้าจะบวมขึ้นด้วยตานี่บวมปิดเลยค่ะตอนเช้า
หน้า
อืม
บวมปิดเลย
นั่นเป็นนั่นเป็นเหมือนกับเอ่อสัญญาณบอกว่าเฮ้ยคุณมีสิทธิ์เป็นโรคนี้
ร่างกายผิดปกติแล้วเพราะว่าในตัวของเราทุกคนนี้มีเซลล์มะเร็งอยู่
ครับ
อืม
ร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่เราก็เป็น
ณวันนี้จริงๆแล้วอาหารที่ควรจะขอโทษนะฮะ
อ๋อ ดูแลตัวเองไงดี
เออ
ดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงคืออะไรที่มันมีฮอร์โมนเยอะๆ
บ้างอ่า ครับ
ใช่หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นฮอร์โมนเยอะๆที่สารที่เร่งหรือกระตุ้นทำให้แบบว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ เดินต่อไปได้งั้นเราจะเดี้ยงนะ
อืม
เอา
คือเราต้องเลือกกินอาหารกันเยอะๆต้องเลือกเลือกทานอาหารค่ะผลไม้ก็ต้องเลือกทานไม่ใช่ว่าอย่างแตงโมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณทานแตงโมไปปั๊บเนี่ยคุณรู้ไหมว่าแตงโมเนี่ยเป็นพืชที่ดูดน้ำมันจะดูดสารทุกอย่างขึ้นมาหมด
อืม
คุณกินแตงโมแล้วคุณกินสารที่เข้าไปปรุงแต่งให้มันโตไปบำรุงให้มันโตเราก็ร่างกายเราก็รับด้วย
อืม
โอ้ตายแล้วฟังแล้วจะกินอะไรดีเนี่ย
อ่า จริงๆวันนี้เวลาเราน้อยนะเสียดายอยากจะ
โอ้
ค่ะ
คุยกับพี่อิงอิงต่อ
จริงๆนะวันนี้ให้กำลังใจกับตัวเองยังไง
นะครับ อ่า
ไม่ต้องกลัว คนเราเกิดมาจะรวยจะจนยังไงก็ต้องตายค่ะ
ครับ
คุณทำตัวให้เป็นคนดีให้ความรักกับคนรอบข้างมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่
ครับ ครับ
มีความสุขละ ไม่ด่าคนไม่ว่าใคร
อุ้ยตาย เหรอฮะ
<laughs> ที่ไม่ได้ว่าน้อง
อ๋อเหรอฮะ
ไม่หมายถึงว่าเราสร้างสร้างความรู้สึกอ่า happy กับคนรอบข้าง
ความรู้สึกบวก
บวกบวก
positive ครับ
เออใครจะมาว่าเราเขาปาดหน้าขับรถเราแล้วชี้หน้ามาชี้ชี้ช่างมันไปอย่าไปว่าอย่าไปโกรธเขาอย่าทำให้ความรู้สึกว่าเราเครียดเพราะโลกนี้ห้ามเครียดห้ามโกรธ
ให้เขาปล่อยเขาอ่า
โอเค
อ่ะ
ถ้าเครียดและโกรธก็เร่งให้ตัวเองตายเร็ว
อ่ะวันนี้ขอบคุณ
ขอเป็นกำลังใจให้
จ้า
ครับ
ขอให้หายเร็วๆ
จ้า
ครับผม
แล้วมาอัปเดตเอ่ออาการกัน
แล้วมาอัปเดตกันอีกที
นะครับขอให้สู้ๆกับโรคนี้ให้ได้
ค่ะ จ้า
ครับ
นะฮะ
จ้า
ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หญิง
เอาละครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ถ้าสมมติคุณเองมีอาการผิดปกติอย่างหน้าบวมมือบวมรีบรักษาก่อนที่มันจะลามไปตาหรือกระดูก
ครับ
วันนี้โรคนี้มันใกล้ตัวเราเหลือเกินครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะกับบอกเก้าเล่าสิบวันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ